วันนี้ก็มีแนวทางสำหรับการกดรับสิทธิ์ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการกดรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทยังไงบ้างนะครับ วิธีการง่ายมากเลยสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟน ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐ เปิดเข้าไปที่แอปได้เลย ที่หน้าแรกของแอปทางรัฐ จะมีปุ่มขึ้นมาให้กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ที่แถบเมนูจะมีข้อความบอกว่าโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท แตะไปที่คำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตในหน้าถัดไปให้ทำการกดอนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล แตะไปที่คำว่าอนุญาต ในหน้าถัดไปให้ทำการอ่านรายละเอียดเงื่อนไข ผู้ได้รับสิทธิ์และดำเนินการต่อ แตะไปที่คำว่าถัดไป ในหน้าต่อมาให้ทำการอ่าน และยอมรับเงื่อนไขของโครงการ และดำเนินการต่อ แตะติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไข แตะคำว่ายอมรับ ในหน้าถัดมาแอปจะแจ้งว่า เรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ระหว่างนี้ให้รอผลนะครับ ซึ่งคาดว่าผลเนี่ยจะเริ่มประกาศได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งการแจ้งผลจะแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ และในกรณีของผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ระบบก็จะแจ้งเหตุผล และให้ข้อแนะนำสำหรับการยื่นอุทธรณ์สำหรับคนที่มีโทรศัพท์มือถือสามารถกดลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ จะเปิดให้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนช่องทางการสมัครของกลุ่มนี้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลกันประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ